สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม LINE Gundam Wars หลังจากที่ผมเนี่ยได้ไปพักหายหน้าหายตาไปสักระยะหนึ่ง แล้ววันนี้เราก็กลับมาฟิตพร้อม เข้าสู่ช่วงที่ค่อนข้างจะสำคัญมากแล้วของเกม LINE Gundam Wars จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นช่วงสำคัญของทุกๆคนที่เล่นเกมต่างๆ โดยเฉพาะเกมมือถือที่เน้นระบบออนไลน์เนี่ย ในช่วงปลายปีคริสต์มาสไปถึงปีใหม่เนี่ยก็จะมีอะไรดีๆ เข้ามาในตัวเกมอยู่แล้ว ซึ่งเกม LINE Gundam Wars ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกๆคนเนี่ยได้เตรียมความพร้อมโดยการเก็บเพชรมากันมากน้อยสักแค่ไหน สำหรับตัวผมเองเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าจะเก็บเพชรไว้ประมาณ 500 เม็ดเพื่อใช้ในการสุ่มกาชา ในอนาคตก็คือคริสต์มาสกับปีใหม่นี้ แต่ว่าปรากฏผลออกมาก็คือผมเก็บได้ไม่ถึง จะมีประมาณ 300 กว่าเม็ดณตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีการเติมหรือว่าการหาอะไรมาเพิ่มเติมหรือเปล่า ก็ต้องรอลุ้นรอติดตามกันต่อไปในช่วงที่จะถึงนี้ ในส่วนต่อไปที่ผมจะพูดถึงกันก็คือ Mobile Armor เพราะว่าจะเป็นส่วนสำคัญในวันนี้เลยที่ผมจะได้พูดถึงในช่วงต่อไปสำหรับ Mobile Armor ที่ผมได้สุ่มมาจนแทบจะครบทุกตัวแล้วขาดอยู่เพียงแค่ 4 ตัว หลังจากที่ได้ใช้ไประยะหนึ่งเนี่ยผมค่อนข้างจะประหลาดใจแล้วก็ชื่นชอบกับตัวนี้เป็นพิเศษนะสำหรับตัว Vegan Gear Sis เพราะผมมองว่ารถชาร์จเนี่ยอยู่ที่ 3 แล้วก็ใช้งานได้ดี แล้วก็อย่างที่เห็นกันไปเมื่อกี้นี้นะก็คือพลังการต่อสู้ตัวนี้ค่อนข้างจะเยอะมากเลยอยู่ที่ 21,000 โดยประมาณที่ผมทำการปรับแต่งมา เยอะกว่าตัวในระดับ Super Mobile Armor ดาวสีม่วง 3 ดาว อย่างตัว Knight Gundam Stamen Orchid ด้วยเนี่ย ผมมองว่า Vegan Gear Sis เนี่ยถือว่าเป็น Mobile Armor ที่ใช้งานได้ง่ายไม่ยากมาก แล้วก็ควรจะมีไว้เลยสำหรับตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Mobile Armor ในส่วนต่อไปที่ผมจะพูดถึงกันก็คือ ที่เราได้การทำการเก็บเพชรมา แล้วก็จะใช้ในการสุ่มกาชาเพื่อปรับแต่งอัปเกรดทีมของเราให้ดีขึ้นไปเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างผมได้ทำแผนผังมาให้ดูกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ผังการเก็บเพชรสุ่มกาชารับปีใหม่ 2565 ที่ผมได้ทำมา ที่ผมอยากจะให้ดูสำหรับแผนผังนี้ก็คือ ส่วนเด่นๆของเกม LINE Gundam Wars เนี่ยหลักๆก็จะมีในส่วนของด้านซ้าย Mobile Armor แล้วก็ด้านขวาเนี่ยคือ Mobile Suit อีกส่วนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้นำเสนอในแผนผังนี้ก็คือยานรบนะ เพราะผมมองว่ายานรบตอนเนี้ย ไม่ได้มีตัวพิเศษจากการสุ่มกาชา ส่วนใหญ่จะเป็นยานรบที่ ไม่ว่าจะได้จากการเก็บของเล่นอีเวนต์อะไรต่างๆเนี่ยมันจะเป็นตัวฟรีซะส่วนใหญ่ ก็เลยจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเก็บเพชรแล้วใช้ในการสุ่มกาชา ดังนั้นส่วนหลักๆเลยสำหรับการเก็บเพชรมาใช้ในการสุ่มกาชาเนี่ยก็คือ Mobile Armor แล้วก็ Mobile Suit อย่างที่ผมได้ทำให้ดูเนี่ย สำหรับ Mobile Armor เนี่ยก็เท่าที่ใครได้ติดตามมาก็คือผม ได้ทำการสุ่มไปแล้วจำนวน 2,100 เพชร แล้วก็ได้อัปเกรดตัว Knight Gundam Stamen Orchid เป็นในระดับดาวสีม่วง 3 ดาว Super Mobile Armor สูงสุดแล้วเนี่ย ก็ถือว่าผมค่อนข้างจะจบแล้วนะสำหรับในส่วนของ Mobile Armor เนี่ย ก็คงจะไม่ได้เน้นสุ่มอะไรเพิ่มเติม แต่ว่าถ้าใคร ไม่ได้เน้นในส่วนนี้เลยผมแนะนำว่า Mobile Armor เป็นอีกหนึ่งส่วนที่จำเป็นแล้วก็เราได้ใช้ในการเล่นเป็นประจำโดยเสมออยู่แล้ว แล้วก็ในอนาคตเนี่ยคิดว่าผมน่าจะพยายามปรับแต่งตัวต่างๆที่เรามีอยู่ค่อนข้างจะครบแล้ว ใช้ในโหมดต่างๆให้ได้ดียิ่งขึ้นนะก็คงจะไม่ได้เน้นในการสุ่มกาชาในส่วนของ Mobile Armor เพิ่มเติมคิดว่าน่าจะยาวนานพอสมควรเลยอาจจะเป็นปีเลยด้วยซ้ำในส่วนต่อไปที่เราจะพูดถึงกันก็คือ Mobile Suit ที่ผมทำหมายเลข 1 2 3 4 5 เนี่ยก็คือ Mobile Suit ในแต่ละทีมจะมีทั้งหมด 5 ตัว หลังจากที่ผมได้เล่นเกม LINE Gundam Wars มาเป็นระยะเวลาค่อนข้างจะยาวนาน ผมพบว่าทีมของผมส่วนใหญ่เนี่ยหมายเลข 1 2 3 4 5 มันจะออกมาค่อนข้างจะใกล้เคียงรูปแบบเดิมนั่นก็คือหมายเลข 1 น่าจะเป็นตัวที่สำคัญที่สุดก็คือ Mobile Suit ประเภทป้องกัน ซึ่งจะเน้นค่าพลังค่อนข้างจะสูงแล้วก็สามารถยืนระยะได้ยาวนานที่สุดอันนี้จะเหมือนเป็นตัวค่อนข้างจะแบกทีมไว้เหมือนกันเนี่ยผมมองว่าหมายเลข1เนี่ยส่วนใหญ่ในทีมของผมค่อนข้างจะมีเป็นประจำเลย แล้วก็หมายเลข2ต่อมาก็คือประเภทโจมตี Mobile Suit ประเภทโจมตีเนี่ยก็จะเน้นการโจมตีทำลายศัตรูฝั่งตรงข้ามก็ต้องดูว่าการโจมตีรูปแบบไหนจะทำลายฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่สำคัญเลยแต่สำหรับหมายเลข3 4 5เนี่ยผมคิดว่าส่วนใหญ่ทีมของผม จะประยุกต์ผสมผสานไปขึ้นอยู่กับว่าช่วงไหนตัวไหนเด่นเป็นพิเศษนะสำหรับประเภทสนับสนุนก่อกวนรอบด้านแล้วก็ฟื้นฟู สามารถปรับเปลี่ยนได้เสมอ รวมไปถึงหมายเลข1หมายเลข2เนี่ยเราก็ต้องดูการ จัดวางให้ดีนะอาจจะบางทีมีประเภทโจมตี2ตัวอยู่ในทีมหรือว่าประเภทป้องกัน2ตัวอยู่ในทีมขึ้นอยู่กับว่าโหมดที่เราเล่นเนี่ยเน้นแบบไหนถ้าเน้นการยืนระยะยาวๆเนี่ยอาจจะต้องมีประเภทป้องกัน2ตัวแล้วอาจจะมีประเภทฟื้นฟู ประยุกต์กันไปเนี่ยอันนี้ก็ต้องใช้ความสามารถแล้วก็ประสบการณ์ในการประยุกต์เล่นกันเองนะครับ สำหรับในส่วนที่ผมเขียนไว้ที่ ข้างล่างจอด้านขวาเนี่ยก็อยากจะให้เห็นว่า นอกจากเราจะดูว่าตัวไหนที่เราต้องการอันนี้ก็จะเป็นความสำคัญก็คือ ถ้าตัวไหนที่เราต้องการก็จะต้องดูกาชาที่จะสุ่มให้ตรงกับประเภทที่เราต้องการด้วยนะมันจะได้ตัวนั้นมา ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็มีทั้งประเภท 4 ดาวแล้วก็ 5 ดาว ผมก็ยังบอกไม่ได้นะว่าจะเน้น 4 ดาวหรือ 5 ดาวดี สำหรับตัว 4 ดาวเนี่ยข้อเด่นก็คือเราสามารถอัปเกรดขึ้นได้สูงมากๆเลย แต่ว่าตัวประเภท 5 ดาวมันจะอัปเกรดขึ้นมายากหน่อย เพราะว่าเราจะต้องสุ่มกาชาให้ได้ตัวนั้น ซ้ำมาเยอะพอที่จะอัปเกรดขึ้นไปจาก 5 ดาวให้เป็น 6 ดาวได้ ก็ต้องดูให้ดีเลย เพราะว่าบางทีตัว 5 ดาวมันเก่งแต่มันอัปเกรดขึ้นยาก สำหรับเรามาพูดถึงกันในส่วนของมุม ล่างขวาจอกันต่อกันดีกว่า ก็คือประเภทวัตถุกับประเภทดีม อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากเลย แล้วก็เป็นหนึ่งในส่วนหลักที่ผมจะใช้วิเคราะห์ในการสุ่มกาชาช่วงปลายปีนี้ด้วยก็คือ เราต้องดูว่าประเภทไหนเนี่ยเราต้องการเป็นพิเศษหรือเปล่าอย่างตัวผมเอง คือประเภทบีมเนี่ยมีค่อนข้างจะเยอะมากแล้วก็โจมตีได้ดีเลย แต่ว่าจุดด้อยของตัวผมก็คือประเภทวัตถุเนี่ยไม่ค่อยจะมีเลย ผมก็เลยน่าจะต้องเน้นกาชาที่มี mobile suit ประเภทโจมตีวัตถุเป็นพิเศษเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นประเภทโจมตีทั้งบีมและวัตถุ ต้องดูแต่ละบุคคลด้วย หรือว่าอาจจะเน้นประเภทเดียวก็ได้ แต่ผมมองว่าถ้าเรา เด่นทั้ง2ประเภทเนี่ยมันจะใช้เล่นในโหมดที่หลากหลายมากขึ้น รวมไปถึงสนามประลองการบุกการรับเนี่ยถ้ามี 2 ประเภทให้ได้ใกล้เคียงกัน น่าจะดีนะ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายที่อยู่ล่างจอเลยก็คือ หลังจากที่เราเก็บเพชรมากันเยอะๆเนี่ย สำหรับเพชรที่ใช้ในการสุ่มกาชาเยอะๆเนี่ยมันก็จะได้แต้มของรางวัลเยอะขึ้นไปด้วย มากกว่าคนที่สุ่มแบบ น้อยๆบ่อยๆเนี่ย จะไม่ได้แต้มเยอะเท่ากับคนที่เก็บเพชรเยอะๆแล้วก็มาสุ่ม เราก็ต้องแบ่งการใช้แต้มของรางวัล ในการแต่งหุ่นของเราให้ดีๆด้วยนะ แม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยของที่ใช้ในการแต่งหุ่นเนี่ยอาจจะได้มาจาก โหมดฟรีเล่นอีเวนต์อะไรต่างๆได้มาหรือว่า login บางทีก็ได้มาเลยเนี่ยเราต้องแบ่งการใช้ให้ดี แต่เราจะเน้นในส่วนของคนที่เก็บเพชรมาเยอะๆแล้วก็ต้องแบ่งในการใช้แต้มให้ดีมากกว่านะเพราะว่า อย่างสมมติเก็บมาระดับพันสองพันเพชรเนี่ยโหมันจะได้แต้มเยอะมากเลยแล้วก็ของที่ใช้ในการซื้อจากร้านค้าของการสุ่มกาชาเนี่ยมันค่อนข้างจะดีกว่าจากแต้มอีเวนต์เยอะแหละเราก็ต้องแบ่งใช้ให้ดี ที่ผมทำลูกศรสีแดงแล้วก็สีม่วงให้เห็นเนี่ยก็คือ บางทีเนี่ยร้านค้าของ Mobile Armor กับร้านค้าของ Mobile Suit เนี่ย มันใช้ร่วมกันไม่ได้อย่างแผ่นเปลี่ยน S Ability ของ Mobile Suit เนี่ย กับ Mobile Armor เนี่ยมันใช้ร่วมกันไม่ได้ เราก็ต้องแบ่งใช้ให้ดี ว่าจะเน้นในส่วนไหนดีอย่างของ Mobile Armor เนี่ยผมค่อนข้างจะจบแล้วทั้งแต้มรับของรางวัลแล้วก็ Mobile Armor ที่มีทั้งหมดเนี่ยสามารถแบ่งไปใช้ได้หมดแล้ว แต่ว่าในส่วนของ Mobile Suit เนี่ย มันก็ต้องแบ่งใช้ให้ดีด้วย เพราะว่าเรามี Mobile Suit ถึง 5 ตัวมันแบ่งกระจายแต้มแล้วก็ของใช้ในการอัปเกรดค่อนข้างยากเหมือนกันนะแต่ ถ้าผมจะทำเนี่ยผมจะเน้น ตัวใดตัวหนึ่งให้ไปขั้นสูงสุดสักหนึ่งตัวก่อน แล้วก็ อาจจะแบ่งกระจายมาตัว 2 3 4 แล้วเพราะผมมองว่า ถ้าเราทำเด่น ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวใหม่เนี่ยมันก็น่าจะใช้งานได้ดี แต่จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องยากที่จะบอกว่าหมายเลข 1 2 3 4 5 เนี่ยมีรูปแบบแผนอะไรที่แน่นอนที่จะใช้ในการเล่นให้ ผมก็อยากจะเน้นย้ำ ในส่วนบรรทัดสุดท้ายที่ผมได้ทำ กันก็คือ แต้มของรางวัลของแต่งหุ่นเนี่ย เพราะผมเน้นเป็นพิเศษว่าเก็บเพชรไว้แล้วก็ได้แต้มเยอะๆ ได้ของดีๆ ได้เปอร์เซ็นต์การสุ่มกาชาสูงๆ เป็นอะไรที่ดีที่สุดและก็เหมาะสมที่สุด สวัสดีครับ